ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะพามาชมครับรถแห่จังหวัดจันทร์ครับจะมีรถแห่แล้วนะครับสำหรับตอนนี้ครับผมครับวันนี้เราจะพาไปชมงานช่วงล่างครับว่าช่างทำอะไรบ้างครับผมว่าช่วงล่างเอกซาวด์ทำอะไรบ้างครับส่วนช่วงล่างครับเป็นงานที่สำคัญมากที่สุดครับแล้วหนักมากที่สุดครับช่วงนี้เราให้ความสำคัญมากครับผมครับอย่างขึ้นตัวถังอย่างนี้ครับผมเราใช้เวลาแค่ประมาณ 3-4 วันนะครับเสร็จปูพื้นขึ้นเสาเอกเสาอะไรเสร็จ4 วันเสร็จ 100% แน่นอนครับแต่ที่รถแห่ยาก คืออะไรครับพวกประตูพวกระบบไฮดรอลิกตรงนั้นแหละครับใช้เวลามากพอสมควรครับแต่วันนี้ ผมจะพาไปชมงานรถถังเราว่ามีความพิเศษอะไรบ้างครับผมครับนี่ครับนี่งานนายช่างใหญ่ของเราครับคันนี้มีการต่อคัดซีมาครับ2 เมตรประมาณต่อมา 80 เซนครับเพื่อเพิ่มจุดตู้หมุนครับเพราะว่ารถมันสั้นเกินครับคันนี้ครับเป็นรถดัมเก่าครับผมเราเลยมีการต่อคัดซีออกมาครับอันนี้ต่อคัดซีมากี่เซนครับนายช่างครับผมต่อคัดซีมา 80 เซนครับผมครับแล้วก็มีฟังก์ชันการดามระยางไม่ว่าเป็นครับเห็นไหมครับ ขนานคู่มาครับเพิ่มความแข็งแรงครับแล้วเราก็มีตัวหนึ่งดามมาตรงนี้ครับเพื่อเพิ่มตรงนี้ครับเราวางแผนกระดามไปข้างล่างครับผมครับหนุนดามไปข้างล่างไปกับกระซีข้างในอีกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงอีกครับจุดท้ายยื่นโอ้โหถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากเพราะว่าเวลารถวิ่งครับมันขย่มนะครับเพราะว่าตู้เราก็ใส่เยอะข้างหลังน้ำหนักเกือบ2 ตันครับผมครับเหล็กที่ใช้เห็นไหมครับนี่ครับเหล็กรางหน้า4 นิ้วทั้งหมดครับผมครับไม่ว่าเป็นครับนี่ตัวนี้ครับลากยาวมันแต่หัวครับราง4 นิ้วทั้งหมดนะครับหนุนมาแต่ข้างหน้าเลยนะครับถือว่าใหญ่มากตรงนี้ก็เป็นราง3 นิ้วครับนี่ราง3 นิ้วครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับตรงเครื่องปั่นครับตรงเครื่องปั่นเราก็ยังมีคานพาดกลางครับตรงนี้เพื่อให้รับน้ำหนักมากที่สุดครับผมครับการล็อกคัสซีครับหลายคนสงสัยว่าทำยังไงบ้างนี่ครับ1เราใช้แบบน็อต ขันลากชันอย่างนี้นะครับผม1ชุด แล้วก็สแลกครับอีกจุดครับผมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับแฉลกนี่โอ้โหมีเยอะครับ น่าจะประมาณ 6-7 ตัวต่อ1คันครับต่อฝั่งนะครับที่เราใส่กันครับเพื่อให้ความแข็งแรงของรถถังมากที่สุดครับผมครับทำไมเราไม่ออกติดครับเพราะว่ารถแห่เนี่ย การทำรถแห่ 2-3 ปีอาจจะมีการเปลี่ยนโครงใหม่เปลี่ยนฟังก์ชันใหม่ครับเพราะว่ารถแห่ไปไวมากครับผมครับอย่างอันนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันเต็มพอสมควรไม่ว่าเป็นเวทีสไลด์เวทีเปิดปีกตู้หมุนหน้าตู้หมุนหลังถือว่าครบในคันเดียวครับผมครับเชื่อมพื้นเราใช้แบบลวดเป็นลวดนะครับเป็นลวดเชื่อมครับแต่พวกเชื่อมข้างบนเหล็กธรรมดาเราก็จะใช้แบบพวกตู้เชื่อมที่เป็นไม่อยากกูลืมซื้อแล้วตู้เชื่อมที่เป็น CO2 สำหรับออกเหล็กข้างบนครับผมครับ เราดูเชียร์จ้นครับว่าใช้ด้วยอะไรออกครับผมครับดูครับอันนี้ก็คือช่างจ้นครับช่างจ้นครับที่ทำอะไรอยู่ครับผม
ตอนนี้กำลังไล่ล็อกแผ่นครับ
ไล่ล็อกแผ่นโอ้โหครับดูครับข้างล่างแล้วก็ใช้เป็นลวดเชื่อมแบบนี้นะครับเชื่อมไฟฟ้าครับผมเรียกว่าเชื่อมไฟฟ้าครับผมครับเอ้าใส่ผิดทางหรือเปล่าครับเนี่ยครับโอ้โหครับนี่ครับเชื่อมไปใหม่ครับยิงไปปืนครับโอ้โหครับช่างของเราฝีมือมากครับในการเชื่อม ก็ช่างแต่ละคนก็เป็นช่างเชื่อมมืออาชีพทั้งหมดในการเชื่อมครับผมครับทำให้งานเราไวมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นคันนี้ครับตั้งใจครับเดือนนี้ต้องจบทุกอย่างไม่ว่าเป็นระบบไฮดรอลิกระบบประตูครบทุกอย่างครับเพราะว่าทีมช่างเรามีหลายทีมครับอย่างทีมนี้ครับขึ้นโครงสร้างเห็นไหมทีมข้างหลังที่อยู่รถพี่ครับ ก็เป็นทีมทำตู้หมุนทำหมวกก็จะไล่ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยเรื่อยไล่ช่างตีโป่งก็เข้ามาเรื่อยเรื่อยครับแต่ละคันแต่ละคันก็ประมาณนี้ในการทำงานครับผมครับคันนี้ก็มีฟังก์ชันตู้หมุนหน้าครับ ตู้หมุนหน้าเวทียื่นครับระบบไฮดรอลิก ตู้หมุนหลังครับถือว่าครบฟังก์ชันอีกหนึ่งคันรถแห่จันทบุรีครับก็ไว้หนึ่งคันครับปีใหม่รับการได้เลยสำหรับรถแห่คันนี้ครับผมคุณครับผม